ไม่ทราบน้องแพ้ยาอะไรหรือเปล่าคะ
คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าคำตอบที่กำลังจะพูดนั้นจะไม่ทำให้ลูกคุณเป็นอันตราย ความผิดปกติหรือการเปลี่ยนแปลงของยีนอาจส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยา หรือทำให้เกิดการแพ้ยาได้ ด้วยนวัตกรรมการตรวจหาลักษณะเฉพาะที่แฝงในยีนหรือโครโมโซม ช่วยให้ทราบถึงการแพ้ยา รวมทั้งการเกิดปฏิกิริยาเฉพาะรายบุคคล จึงช่วยลดผลข้างเคียงรุนแรงที่เกิดจากยาบางชนิดได้ โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีความแม่นยำสูงจากประเทศสหรัฐอเมริกา
การตรวจการตอบสนองของยานะคะต่อร่างกายโดยวิธี gene testing นั้นนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ในแง่ของการลดการแพ้ยาที่ทำให้เกิดกับผู้ป่วยแล้วนะคะ ก็ยังมีแพทย์ยังสามารถได้ใช้ข้อมูลนั้นในการเลือกใช้ยาปรับขนาดของยาที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาค่ะ
โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นวัตกรรมดูแลชีวิต